โอเคค่ะ ทุกคนที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ เป็นรถนอนของ Mercedes-Benz นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะชื่นชอบ Mercedes-Benz มากเลยใช่ไหมคะมังกี้ก็เลยพามาดูรถนอนของยี่ห้อ Mercedes-Benz นะคะ ซึ่งผสมผสานกับบริษัท Weinsberg นะคะ ลักษณะจะเป็นยังไง เดี๋ยวมังกี้พามาดูด้านในเลยค่ะ ตามมาเลย โอ้ยพอเข้ามาก็รู้สึกโอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มากนะคะ เหมือนเดิมมังกี้ก็จะชอบมานั่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นโซนคนขับนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของรถนอนคันนี้นะคะ จะเป็นของเมือยี่ห้อ Mercedes-Benz นะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างออกแบบค่อนข้างคุณภาพมากเลยค่ะ ก็ display ก็จะเป็นแบบระบบ touch screen หมดเลยนะคะโซนที่มังกี้นั่งอยู่นะคะโซนคนขับตรงนี้นะคะ นอกจากตรงนี้นะคะพอ อย่างที่ เบาะนั่งตรงนี้นะคะ สามารถหมุนรอบได้นะคะ พอดีตรงนี้ค่ะจะเป็นตรงที่นั่งเล่นนะคะ อาจจะเป็นแบบโซนนั่งเล่นนะคะ แบบครอบครัวนะคะ หรือว่านั่ง เล่นเกมด้วยกันเป็นแบบครอบครัวนะคะ เหมือนเล่นเกมการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยกันตรงนี้นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ทานอาหารนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการผสมผสานแล้วค่อนข้างตัวนี้นะคะ บอกว่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมผสานกับสีครีมนะคะออกแบบได้ลงตัวสวยงามมากเลยนะคะ ลักษณะแบบสไตล์คลาสสิกดีนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่ระบายอากาศให้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็สามารถปิดม่านตรงนี้ได้นะคะ โอเค ส่วนด้านบนของตรงนี้นะคะ ด้านบนก็จะมี เป็นที่เก็บของนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะ ทั้งหมด2ข้างเลยนะคะ แล้วแต่เราสะดวกชอบใจว่าเราจะเก็บอะไรไว้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของมังกี้นะคะ ก็จะมีมอนิเตอร์เล็กๆเป็นทีวีนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูหนัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับครอบครัวก็สามารถดูได้นะคะ อ๋อ ส่วนแม่บ้านของสำหรับโซนสาวๆที่ชอบทำกับข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวมังกี้เปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเตาแก๊สทั้งหมด3หัว ก็จะมีใหญ่กลางเล็กนะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นอ่าง ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างทำความสะอาดจานชามนะคะ แล้วก็ล้างพงล้างผักทำกับข้าว ส่วนด้านบนก็จะมีที่เก็บของเล็กๆให้ด้วยนะคะ เป็นที่เก็บของให้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น display นะคะ ตัวควบคุมของรถบ้านคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ของรถระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนด้านล่างของตรงด้านล่างของเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของ อันนี้เก็บจานชามนะคะจัดระเบียบจานชาม แล้วก็อุปกรณ์การทำกับข้าว ด้านล่างก็น่าจะเป็นที่เก็บจานชาม ตรงนี้นะคะเป็นที่ก็จะมีพื้นที่กว้างเราสามารถเก็บจานชามแล้วก็แก้วกาแฟได้นะคะ ต่อไปฝั่งขวามือของมังกี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเป็นอะไร ตัวนี้เป็นตู้เย็น นะคะ ส่วนใหญ่รถบ้านความกว้างของตู้เย็นจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ความยาวนะคะค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ส่วนด้านบนนะ ก็จะสามารถด้านบนจะเป็นตู้แช่แข็งนะคะ สามารถซื้อของแช่แข็งได้ด้วย แน่นอนรถนอนคันนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวมังกี้เปิดให้ดู ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ มีอ่างล้างมือให้ด้วยนะคะ อ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ แล้วก็มีชักโครกให้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำให้ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถที่จะ อาบน้ำได้ มังกี้จะเข้ามาให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ประมาณนี้นะคะสำหรับมังกี้สบายเลยเพราะมังกี้เป็นคนตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ก็สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้
In einer ausführlichen Sammlung Als Ingang zum Ende der Tage Die Eichenwurzeln Herzschlag und der Schlafbereich in
ต่อไปมังกี้พามาดูเตียงนอนนะคะ เตียงนอนอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนเป็น single bed นะคะ ก็จะเป็นของอย่างเงี้ยเลยค่ะ เดี๋ยวมังกี้นั่งให้ดู อันนี้มีบันไดเล็กๆให้ด้วยนะคะ มีบันไดเล็กๆให้ปีนขึ้นมา ขึ้นเตียงนะคะ นี่จะเป็นเตียงนอน ส่วนอย่างที่บอกค่ะ ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ เปิดระบายอากาศนะคะ หัวเตียงก็จะมีโคมไฟให้นะคะ แล้วก็มีตู้ มีสถานที่เก็บของให้ด้านบนด้วยนะคะ เป็นลิ้นชักจะออกแนวขาวขาวนวลนะคะ สีออกแนวประมาณสีวานิลานะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครมีความคิดไอเดียดีๆ เราสามารถตกแต่งโคมไฟสวยๆหลากสี ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ เราสามารถสต็อกของเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะโซนนี้นะคะ ก็บางทีมังกี้ก็น่าจะเก็บเป็นเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้จุนอนได้ทั้งหมด 4-5 คนนะคะ ที่นอนก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นที่นอนของเด็กๆนะคะ เด็กเล็ก เด็กโตสามารถนอนตรงนี้ได้นะคะ ประมาณ 2 คน สามารถปรับระดับได้นะคะ
So, you like this one? How you feel inside this one?
I feel it's okay.
Thai, you speak Thai, I speak English.
นี่ความรู้สึกที่อยู่ในห้องคันนี้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่มืดนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ แต่ก็สามารถอยู่ได้สบาย คือทุกอย่างมีทั้งหมดในตัวเลยอะค่ะ แต่ถามว่าสะดวกสบายไหมก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ
So we have the fridge exit here, water system, gas system over here. So you can put in two bottles, huh? And European system, 30 millibar. The garage here is quite plenty of space,
Wie immer,
as you can see.
in 60 Sekunden.
This is the Weinsberg design, the 2025 back driving camera. So lithium battery,
อ๋อแบตเตอรี่
AGM battery. This is the exit of the heating and the water system. Quite standard, quite straightforward.
Achenreichen Tag frisch machen können.
ทุกคนคะ ถ้าคุณชื่นชอบรถบ้านรถนอนที่มังกี้ฟิล์มให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้กดด้านล่างเลยนะคะ
Von Familie, die